ถอดเล็บเจ็บไหมอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังการถอดเล็บเจ็บไหมเนาะพบกับแม่โบนะคะที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี Happy World นะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการถอดเล็บเจ็บไหมคือไม่ใช่ว่าตัวเองถอดเล็บนะคือตัวแม่โบเองเนาะแม่โบเป็นพยาบาลนะคะถอดเล็บให้กับคนไข้นะคะก็วันนี้มีคนไข้นะคะมาทำการถอดเล็บนะคะที่อนามัยที่แม่โบทำงานอยู่นะก็ถือโอกาสแบ่งปันนะคะประสบการณ์ในเรื่องของการถอดเล็บนะคะให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านดีกว่าเนาะที่จะมาแบ่งปันในเรื่องของการถอดเล็บเจ็บไหมนะคะก่อนอื่นนะนะคะเราต้องมาทำการดูก่อนว่าสาเหตุอะไรบ้างนะคะที่จำเป็นที่จะต้องทำการถอดเล็บค่ะสาเหตุข้อที่หนึ่งเลยนะก็คือเล็บขบอ่าในที่นี้มีใครเคยเป็นเล็บขบไหมคะโอ้เล็บขบเจ็บปวดทรมานมากนะคะถ้าสมมุติว่าตัดเล็บไม่โอเคหรือว่ามีปัญหาเล็บขบเนี่ยอาจจะต้องมีการปรึกษานะคะหมอเพื่อทำการถอดเล็บนะคะสองก็คือเกิดอุบัติเหตุที่เล็บนะคะอย่างเคสที่วันนี้นะคะมาทำการถอดเล็บกับแม่โบนะคะนั่นก็คือโดนขาตั้งรถมอไซค์นะคะแบบโดนทับอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ได้รับอุบัติเหตุที่เล็บนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอดเล็บเนาะแล้วก็สามก็คือเกิดการติดเชื้อนะคะตรงบริเวณเล็บนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเชื้อราหรือว่ามีหนองเงี้ยค่ะจำเป็นที่จะต้องทำการถอดเล็บและความจำเป็นในการที่จะต้องถอดเล็บนะคะเราก็จะประเมินเป็นรายๆไปนะการถอดเล็บเนี่ยก็มีตั้งแต่แบบถอดออกทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าถอดเล็บออกบางส่วนก็คือแล้วแต่จะพิจารณาเป็นรายๆไปค่ะก็มาถึงแบบจุดไคลแม็กซ์นะคะหรือว่าคำถามนะคะที่มักจะเจอบ่อยนะคะนั่นก็คือว่าถอดเล็บเจ็บไหมนะคะก็คือตอบเลยนะคะเจ็บแน่นอนนะคะเนาะแต่ว่าเจ็บสุดก็คือการฉีดยาชาตรงบริเวณตำแหน่งที่เราจะถอดเล็บนะคะเมื่อยาชาของเราออกฤทธิ์แล้วนะคะก็จะไม่มีความเจ็บปวดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราทำหัตถการถอดเล็บเสร็จไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะหมดฤทธิ์ยาชานะคะก็จะมีอาการเจ็บปวดหลังจากที่ถอดเล็บได้บ้างอ่าก็มาถึงวิธีการถอดเล็บนะคะซึ่งในการถอดเล็บนี้นะคะแม่โบไม่ได้อัดคลิปวิดีโอไว้ให้นะคะแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยจะต้องไปทำการถอดเล็บนะคะคุณจะต้องเจออะไรยังไงบ้างแล้วก็ฟีลอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันจะประมาณไหนนะคะเนาะก็อันดับแรกเนี่ยเราก็จะทำการประเมินก่อนเนาะว่าเล็บมือเล็บเท้าของคุณเนี่ยค่ะมีเหตุผลหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องทำการถอดเล็บไหมนะ ถ้าสมมุติต้องทำการรักษาโดยการถอดเล็บนะคะอันดับแรกเนี่ยเราก็จะทำการทำความสะอาดนะคะตรงบริเวณตำแหน่งที่คุณจะทำการถอดเล็บก่อนเมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการฉีดยาชาซึ่งขั้นตอนตรงนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่เจ็บปวดมากที่สุดในกระบวนการของการถอดเล็บแล้วนะคะทำการฉีดยาชานะคะให้บล็อกทุกๆตำแหน่งเลยนะคะเพื่อที่ให้ระหว่างที่เราทำหัตถการถอดเล็บนะคะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยนะคะเนาะก็คืออย่างที่บอกขั้นตอนนี้เจ็บสุดแล้วถ้าสมมุติว่าคุณผ่านขั้นตอนนี้ไปนะคะทุกอย่างคือจะไม่รู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เวลาที่เราทำการฉีดยาชานะคะเราก็จะต้องฉีดนะคะทั่วๆตรงบริเวณที่เราจะทำการถอดเล็บเลยเพื่อไม่ให้คนไข้เจ็บนะทีนี้พอเราฉีดยาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการ รอยาชาให้มันออกฤทธิ์ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะจากนั้นเราก็จะทำการปูผ้า sterile นะคะให้ครอบตรงตำแหน่งนะคะที่เราจะทำการถอดเล็บค่ะเมื่อเราปูผ้าเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะสวมถุงมือ sterile นะคะเพื่อที่จะเตรียมถอดเล็บก่อนที่จะถอดเล็บนะคะเราจะมีการเช็คด้วยค่ะเช็คว่าคนไข้ชาครบครบทุกตำแหน่งนะคะที่เราทำจะทำการถอดเล็บหรือยังนะคะถ้าสมมติคนไข้บอกว่าโอเคชาหมดแล้วนะคะไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะเราก็จะลงมือทำการถอดเล็บเลยค่ะอ่าเราก็จะถอดเล็บซึ่งเมื่อยาชาออกฤทธิ์แล้วนะคะคนไข้จะไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะจนแบบเสร็จเสร็จสิ้นหัตถการนะคะก็จะไม่รู้สึกเจ็บนะคะเมื่อเราถอดเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการนะคะ ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะเช็ดคราบเลือดคราบหนองออกให้หมดนะคะแล้วก็ทำการ stop bleed นะทีนี้นะคะพอเราเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะทายาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนานาของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะทำการพันผ้านะคะพันผ้าก๊อซอ่าก็ พันผ้าเรียบร้อยนะคะปิดแผลนะคะก็เป็นขั้นตอนการเสร็จสิ้นนะคะในเรื่องของการถอดเล็บค่ะหลังจากที่ถอดเล็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างนะคะก็อันดับแรกเลยนะคะจะต้องมีการทำแผลทุกวันนะคะวันละหนึ่งครั้งนะคะที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะทำจนกว่าแผลมันจะแห้งนั่นแหละเนาะแล้วก็สองคือเพื่อลดอาการบวมนะคะใน หนึ่งถึงสาม วันแรกค่ะตรงตำแหน่งบริเวณที่ถอดไม่ว่าจะเป็นเล็บมือหรือว่าเล็บเท้านะคะก็ให้ยกส่วนนั้นสูงนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็หลังจากที่ถอดไปแล้วแน่นอนค่ะหลังจากที่หมดฤทธิ์ยาชามันก็จะปวดในระดับหนึ่งนึกออกไหมคะถ้ามันปวดนะคะโดยส่วนใหญ่คือเราก็จะให้ยานะคะยา เอ็นเซด ให้กับคนไข้นะคะก็คือยาแก้ปวดลดอาการอักเสบนะคะให้กับคนไข้ทานถ้าสมมติว่ามีอาการปวดเนี่ยก็สามารถทานได้นะคะเนาะเพื่อทุเลาอาการปวดนะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าให้ตรงบริเวณที่ถอดเล็บนะคะโดนน้ำนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะเนาะแล้วก็ ถ้า แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของถอดเล็บเท้านะคะก็แนะนำว่าช่วงนี้ก็ให้สวมใส่รองเท้าที่เป็นแบบหัวเปิดนะคะหรือว่ารองเท้าที่ไม่แบบคับแน่นมากจนเกินไปนะส่วนของการรับประทานอาหารนะคะก็คือรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะแล้วก็ช่วงที่เป็นแผลเนี่ยก็เน้นอาหารที่เป็นแบบโปรตีนนะคะเนื้อนมไข่นะคะกินนะเพื่อช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่มันแบบว่าถูกทำลายนะคะหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็หลีกเลี่ยงในส่วนของเอ่อเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์นะแล้วก็พวกอาหารหมักดองก็เลี่ยงไปก่อนในช่วงนี้เนาะหลังจากที่ถอดเล็บแล้วอาการแบบไหนที่จะต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนั่นก็คือมีเลือดซึมก๊อซมากนะคะปวดบวมแดงมากนะคะแล้วก็มีไข้หนาวสั่นนะคะอาการแบบนี้ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะอ่าพูดมาถึงตรงนี้นะคะจะมีบางคนถามนะว่าเอ้าแล้วถอดเล็บเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะก็คือต้องดูตามสิทธินะถ้าเป็นสิทธิ์บัตรทองนะคะที่อนามัยที่แม่โบทำงานอยู่เนี่ยฟรีคนไข้ไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะระหว่างที่ลูกชายเราเล่นขับสกูตเตอร์อยู่นะคะเราก็มาแบ่งปันข้อมูลนะคะให้กับทุกๆท่านกันนะคะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมเสียสละเวลาของคุณนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี Happy World ด้วยนะพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะวันนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ขี่เบาๆนะ สนุกไหมเนี่ย สนุกเหรอคะ ขี่เบาๆนะคะ ระวังเกิดอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะ